สวัสดีค่ะเกษตรบ้านๆตามใจบีนะคะ วันนี้จะ มาทำคลิปเกี่ยวกับไข่หอยเชอรี่นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือเอ่อ อหย่างก่อเขาเอิ้นว่าอหย่างก่อ <laughs> ลืม ไข่ไข่พวงแรกที่ว่าบีทายให้เบิ่งเนาะว่ามันแบบ ไข่มือนั่นร่วมแล้ว เห็นบ่คะมันจะเป็นสีออกเทาๆเนาะสีเทาๆที่นี่ร่วมแล้วประมาณสิบเจ็ดมือนะคะสิบเจ็ดมือเนาะ อันนี้บีจำบ่ได้นะคะ แต่ว่าบีเบิ้งในโทรศัพท์บีเนาะบีไปเช็คเบิ้งว่าตอนบีลงคลิปนะมือใดร่วมแล้วมันคือสิบเจ็ดมือมันก็สิฟักออกมาแล้วนะคะสิบเจ็ดวัน จากที่เขาวางไข่นะคะสิบเจ็ดวันจากที่เขาวางไข่แล้วเขาก็ฟักฟักตัวออกมาแล้วนะคะ เวลาฟักเขาก็จะแตกออกจากไข่ลงมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกน้อยๆมัน เนี่ยค่ะ แดงๆน่ะแดงๆน่ะก็คือไข่เออคือคือตัวหอยเชอรี่นะคะเด้อ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาก็สิตกลงน้ำของเขาเองนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งไข่ที่มัน เนี่ย อ่า เนี่ยค่ะเวลาเขาแตกออกมาเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะ แตกออกเขาก็สิหล่นลงน้ำเห็นไหมคะไอช่อง อ่าตะไคร่ที่มัน ช่องตะกร้าที่มันเป็นหูๆนะคะเขาก็สิลงตรงนั้นนะคะ ค่ะไข่เขาก็จะแตกแบบนี้นะคะ เสียงอาจสิเพี้ยนแน่นะคะ เพราะว่าบีเป็นทอนซิลอักเสบนะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเวลาเขาแตกลงไปเขาก็จะลงไปในน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะที่เขาเขาจับเขาจับอยู่กับอ่าหากของผักตบชวานะคะ ที่กิ่งผักตบชวาเนาะอันเขาก็สิกินผักกินอันนี้ไปน้ำนะคะ กิน เห็นไหมคะแดงๆนะคะ ใช่ค่ะ นั่นคือ หอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่น่ะนะคะ อันนี้คือเขาฟักออกมาแล้วนะคะ คือฟักอาจจะฟักมือเสานี่มั้งคะเพราะว่าหมู่บ้านบีมาเบิ่งแล้วเขาจะออกเป็นสีเทาๆนะคะ ยังยังบ่ทันฟักนะคะ ที่นี่เมื่อนี้มาเบิ่งกะ เขาแตกแล้วนะคะโอ้ยข่อยกัดซูมไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะบ่เนาะ นะคะกับประมาณนี้นะคะ พี่น้องเขาก็สิแตกตรงนี้ เปลือกไข่อีหยังที่เขาหล่นลงไปเขาก็จะกินอยู่ในหัน ในในในนี่ก็สิมีเอ่อที่บีไทยให้เบิ่งว่าเตรียมบ่อจังใดนะคะ อันที่บีเตรียมบ่อนี่คือเป็นน้ำประปานะคะน้ำประปา แล้วทีนี้ที่บีบอกบอกไว้คลิปคลิปเอ่อก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเตรียมบ่อใช่ไหมคะว่าทำไมใช้น้ำประปาเพราะว่าเราทิ้งไว้หลายวันน้ำประปามันก็ไอพวกคลอรีนอย่างมันก็ระเหยออกเบิดแล้วสามารถใส่ได้เพราะว่ากลัวไข่เขาสิฟักออกมามันก็ใส่เวลาหลายมื้อเนาะค่ะเนาะจ้ะ กับประมาณนี้ค่ะ วิธีการเตรียมบ่อเตรียมหยังเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วก็คือว่า เอ่อนับจากที่หอยเชอรี่เขาวางไข่นะคะ จนกระทั่งเขา ฟักแตกออกมาเป็นเป็นโตนะคะก็ใส่เวลาประมาณสิบเจ็ดวันนะคะสิบเจ็ดวันนะคะเออบีจำบ่ได้นะคะบีบ่ได้จดพร้อมแต่ว่าบีเขาไปเบิ่งคลิปเก่านะคะ ว่ารวมแล้วจากมื้อนั้นจนถึงมื้อนี้ก็คือสิบเจ็ดมื้อนะคะ จากที่เขาไข่ออกมาเลยแล้วก็เก็บมาวางไว้แบบนี้นะคะเอ่อนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เห็นบ่คะไข่เขาจะจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ จะบอกว่าถ้าเกิด น้ำมันเน่าเราต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ ถ้าเกิด ใครบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนี่บ่ต้องไปเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหอยหน่อยๆซ้ำนี่คือ ถ้าเฮาบ่ได้ให้หัวอาหารปลาหรืออีหยังเข้าไปจังซี่เขาก็สิ น้ำก็สิบ่ค่อยเน่าไวปานใดละค่ะ อ่า ถ้าเฮามั่นใจแล้วว่าไข่เฮาแตกเบิดแล้วนะคะไข่เฮาแตกเบิดฟองแล้วเฮาก็สามารถเอาไปลงบ่อลงสาหรือว่าลง ไอ้ที่เฮาจะเลี้ยงอนุบาลลูกหอยต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือบี จำลองออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งวัสดุอุปกรณ์ก็หาเท่าที่เฮาสิหาได้อยู่เฮือนเฮาล่ะค่ะบ่ต้องไปลงทุนอีหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อมีคุมีถังมีกะละมังหม้อแหกแตกกระโปงเฮาก็เอามาใส่ได้นะคะบ่จำเป็นต้องไปซื้อตะข่ายนี่ก็หาที่แบบว่าที่มันมีหู้ๆเนี่ยสามารถที่แบบวาง วางพวงไข่เขาได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นไข่หอยที่บีเลี้ยงไว้ทั้งเบิดเลยเด้อค่ะนี่เป็นไข่หอยที่บีเลี้ยงไว้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บจากธรรมชาติ แต่ว่า สองบ่อนี้คือคือลูกหอยที่บีเก็บจากธรรมชาตินะคะ มีตายบ้างเพราะว่ามันผิดพลาดเนาะอย่างที่บอกนะไหมคะ คือตอนที่บี เฮ็ดครั้งแรกมาคะเก็บไข่หอยมานี่บีก็เฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้เขาบอกว่าบ่ต้องเปลี่ยนน้ำแน่ก็บ่ได้เปลี่ยนจังซี่นะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ลูกหอยบีตายไปหลายพันโตนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแบบ บ่ค่อยหลายแล้วค่ะ แต่ว่าก็เฮาก็มันก็เป็น เอ่อเขาเอิ้นว่าหยังประสบการณ์เฮาเนาะค่ะเนาะเอออันนี้บีก็อยากมาบอกพี่น้องนะคะว่าผู้ใดอยากเลี้ยงหอยเนาะถามว่าตอนนี้บีประสบความสำเร็จหรือยังบ่ค่ะบีก็ทดลองเลี้ยงล่ะบ่อของบีเห็นบ่ค่ะมีแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบีก็อยากทดลองไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มันจะมีลูกหอยดีอยู่ในซองนะคะเห็นบ่ค่ะ อยู่ตรงนู้นตามไปเขาก็จะลอยไปเรื่อยๆนะคะบีจะเอาแหนแดงกับเอผักตบชวาลงไปนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะ สังเกตสีสีของไข่หอยนะคะเด้อ มันสีแตกต่างกัน แดงๆนั่นก็คือหอยใหม่นะคะไข่หอยใหม่ๆเนาะแล้วก็สีขาวที่มันแตกออกสีเทาๆนี่คือเขาพร้อมสิฟักแล้วนะคะ เห็นปะ อันนั้นก็เหมือนกันนะพร้อมที่จะฟักแล้วนะคะ ประมาณนั้นเขาก็ทิ้งไปอย่างนี้ละค่ะจนกว่าเขาสิฟักเบิดนะคะจนกว่าเขาสิฟักเบิด เดี๋ยวบีสิพาไปเบิ่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะเพราะบางคนเปิดคลิปมาอาจสิบ่ฮู้ว่าบีเฮ็ดหยังมาก่อนหยังสิเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่เป็นบ่อเล็กมันนี่ไปเก็บผักเก็บผักไม่เพิ่นกินนะเก็บผัก ใบใหม่ล่มแห้งสองมือแล้ว มาค่ะ เขาจับอยู่น้ำหล่อรถน่ะเนาะเป็นลูกหอยเนาะ อันนี้ก็จะมีผักเอาให้เขากินนะคะ อันนี้เห็นไหม นี่นี่บีจะทำไม้แบบนี้แล้วนะ เออจะเอาไม้มาเสียบไว้นะคะเขาก็สิขึ้นมาไข่แบบนี้เห็นปะ แล้วทีนี้เวลาเราเก็บเราก็ไม่ต้องเอาเกียงมาแซะ <laughs> คือคลิปที่แล้วบีเอาเกียงมาแซะเนาะค่ะเพิ่นกระสิ แตกแตกกะเฮ็ดให้ไข่หอยเสียหายบัดที่นี่ถ้าเอาไม้มาเสียบไว้สิดินข้างล่างจะเป็นดินดินเหนียวนะคะมันสิได้แบบว่าบ่อันนี้เนาะ บ่บ่บ่หลุดวางสินะบัดนี้เวลาเขาเก็บเขาก็ถอดเอาไม้ออกไปว่างเลยเลยค่ะมันจังบ่ไข่ไข่หอยเขาจังบ่เสียหายจังสินะคะประมาณนี้นะคะ เขาสิใส่หลายกว่านี้ก็ได้ค่ะเอ่อแนะนำว่าให้ใส่ ถังใหญ่กว่านี้เนาะเพราะว่าเอ่อ น้อยๆแบบเนี้ยเวลาหอยเพิ่นมาไข่น่ะมันสีขวมไหมคะหอยเฮาเอ่อไข่หอยเฮาน่ะมันสิจมน้ำแล้วมันสิเน่านะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวบีจะเปลี่ยนใหม่อยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่ามือไข่หอยพวกพวกนี้หอยเพิ่นผึ่งไข่ไปหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านหรือหมู่ก้อนนี่เราไม่แน่ใจเนาะบัดที่นี่หอยมันโตใหญ่ไหมคะ บัดเวลามันจับอันนี้มันก็สิล่มไหมเพราะว่าอันนี้ของบีหน่อยๆนึงเนาะ เนี่ยค่ะ อันเล็กๆแม่เป็นเบิ้งโตหอยเด้อ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะประมาณนี้เนาะ คือบีเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ จากสำหรับคลิปนี้กะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะถ้ามีประโยชน์หรือ เอ่อชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ